โห เว้ย เฮ้ยฝนตก ฝนตกพึมพำกบก็ลงหงหงเฮ้ยใช่ ว้าวฝนตกเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ฝนตกหนักขนาดนี้ เพิ่งโหลด ว้าน้ำท่วม โอเคทุกคนวันนี้ผมเองนมนวันนี้ผมจะมา เล่นเกม Brookhaven ไม่รู้มันเล่นอะไรแต่มาเล่นเฉยๆซื้อของครับ แล้วจะเอากางเกงนี้ออกยังไงครับเนี่ย ผมว่ามันต้องเปลี่ยนสีผิวอะ เปลี่ยนสีผิวซะเลยสีผิว นี่นี่นี่สีเขียว เออเข้าอยู่ มานี่แหละ โอเคเรามา save กันเลยเดี๋ยวผมขอ save แป๊บ กาเซโล เซโล เอกาเซโล อ่าย่อมาจากรีไวนะฮะ ก็แปลว่าผีนั่นแหละ save ต่อไปเราจะมาแต่งตัว กลับเป็นร่างเดิมก่อน ก่อนอื่นเอาพวกนี้ออกไปก่อนนะครับ ผมจะแต่ง อ่ะ เท่านี้เลย คาเซโล คาเซโลอะไรวะเนี่ย ช่างเถอะ หนังแรกจริงดีกว่าเยอะเลย ต้องไปปรับให้ตัวสูงเลยถึงจะหล่อ เออในเกมปรับให้ตัวสูงได้ปะ ต้องเป็นผมสีเขียวอ่ะ ช่างเถอะ เรามา ดูค่ะ เออเรามา ดูหนังกันดีกว่า เปลี่ยนไปเนี่ยหนังเปลี่ยน หนังมันเปลี่ยนด้วย ไม่มีอะไรเลย มันทำไมก็ไม่รู้ ห้างสรรพสินค้า ไอ้เรียกห้างเลย นี่ อันนี้เรียกว่าร้านซื้อของ นี่ ตะกร้าสินค้า ตะระ กะระ ตะ ร่า ตะกร้าสินค้า เฮ้ย โอ้โห อัปเดตมามีเปลี่ยนด้วย สุดยอด มีเปลี่ยนร้านค้าด้วยอ่ะ ผู้ขายเนื้อสัตว์ โอ้ มีหลังร้านเพิ่มเข้ามา ว้าว อัปเดตดีมาก โอ้ มีแซนด์วิชให้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างนี้ โอ้โห สวัสดี ชุดเกิดเป็นลูกชอบแซนด์วิช โอ้ ฉันชอบแซนด์วิชที่สุด แซนด์วิช แซนด์วิช เอาแซนด์วิช แซนด์วิช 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 จะได้กินอีก
เค็ม
อืม
เค็ม เค็ม ไม่เค็มเลยอร่อยจะตาย
เรากินไหมครับทุกคน
เค็ม
เอาหมดแล้ว เอาเป็นว่าเราใช้ร่างนี้เนาะ
เค็ม สำเพ็ง
ร่างนี้มากเมื่อกี้ไม่ค่อยจะอัดไปลมมากเท่าไหร่
ขอบท สำเพ็ง
นี่มีไม้กางเขนด้วย
เพลง ขอบอก
ไม้ให้เขียนเขียนทุกคนเห็นไหมไม้กางเขนแห่งจีซัส
ขอบอก รีวิวสกูชี่
อืม โอเค ไปกันดีกว่า
ได้
อืม ไม่ชอบ ว้าว ของใคร รถใครวะเนี่ยน่าขโมยจริง อืม เออ เอาอยากได้เรือดำน้ำอ่ะ เราจะทำตามสัญญา แปลกๆ อืม ว้าว จรวดอวกาศฮะ ล็อกตัวไม่ค่อยจะได้เลย โอ้ โอ้ย คนดู มาดูอะไรที่นี่วะเนี่ย มาดูช่องแบบนี้ ช่องดูไร้สาระจัง ใช่ครับ ไม่มีอะไรทำ ผมยอมรับตัวเองทำไมครับ ใจเย็น ใจเย็น ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก โอเคเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวพอ
ชี้ทาง จ้า
ฉันเป็นวิญญาณไง ฉันก็เลยทะลุได้ ลงไปกัน
ผีหลอกวิญญาณ
ตื้อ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 
หลอกวิญญาณ
อืม เออเออเอออ้าว ช่วยด้วย
นี่โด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 
หลงยานละ เออเออเออเฮ้อทางขึ้นไปกินมันอะไร นี่กันดิ ตื้อตื้อตื้อ ติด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  จะโหลดเพิ่งรู้ว่ามันมีตู้เย็นด้วยนะเนี่ย ว้าว เออติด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  ใหม่เอาใหม่ สามสอง
อาตปุกโกจิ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 กฮะ
เอ้ย ครับ
ไอไม่ เก็บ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 
โอเค โอ้ ขยะได้จริงกันเรื่องแบบนี้
ไป
ลำโพงจะแตกไหมเนี่ยโอ้
อ้า
โอเคเราขึ้นไปอยู่ในชั้นนี้จริงๆผมก็เคย
ว่าจะ
เล่นแล้วแหละยานเนี่ย <gasps> Amazing ห้องน้ำไม่มีกระจกโอ้ my god ขี้แล้วเห็นคนขี้อยู่ข้างในเลยยอด นี่ปุ่มอะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือปุ่มกดได้แค่ What ที่มันจะไม่ใช่ส่วนตัวและถ้าเพื่อนเข้ามาด้วยนะแล้วเราอาบน้ำอยู่ เราอาบน้ำอยู่นะสมมติเราอาบน้ำอยู่ โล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  อาบน้ำจ่ออาบน้ำ ไอ้เปิดทำอะไรอ่ะ เออ อู้
แรงมากเลย ใช่ปะ
โอ้ my god
เป็นอะไร
โอ้ my god เอ้ยอย่ามองฉันเลยอย่ามอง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  น้ำเปิดเองได้ไงทั้งที่ก็ไม่มีใคร เอาก็ฉันอยู่ในนี้ไง ทำไมน้ำเปิดเองวันนี้ต้องมาปิดให้ สตอรี่เล็กๆน้อยๆเก๋ช่างเถอะ
ตึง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 
เอาล่ะวันนี้ก็คงน่าจะมีแค่นี้ ไว้ค่อยเอามาเล่นกับน้องแล้วค่อยมาถ่ายทุกคนค่อยคิดดีอ่ะดิ อื
อาซาบิกับโตจะโซกับโป
ม ลาก่อนนะครับท่านผู้ชมถามว่าทำไมชอบเล่นไม้แบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
รายรายราย ราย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 พูดอะไรไม่รู้เรื่องแบบแบบ
อืมผมชอบไม่ต้องยุ่ง นะครั บ